ไม่อยากโชคร้าย แค่วางเกลือ ตรงจุดนี้ของบ้าน สิ่งอัปมงคลหนีหาย เสริมโชคลาภ เรียกความโชคดี ดึงดูดทรัพย์เข้าบ้าน ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่ารู้ เกี่ยวกับ วางเกลือรอบบ้าน ดูดทรัพย์ดูดโชค ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ขับไล่สิ่งอัปมงคล มาเล่าสู่ท่านผู้ฟังให้ได้รับฟังกันค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกๆท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ วางเกลือเรียกทรัพย์ กำลังเป็นที่ได้รับความสนใจ สำหรับเคล็ดลับ การเสริมโชคลาภ และการดักทรัพย์ด้วยเกลือ หนึ่งในวัตถุดิบที่ทุกๆบ้านจะต้องมีติดครัวไว้ ในด้านความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนั้นมีมากมายหลากหลาย เช่น นำเกลือมาใส่ในแก้วหรือถ้วยเล็กๆ แล้วเอาไปวางไว้ตามมุมบ้าน เพราะเชื่อว่า เกลือจะช่วยเรียกทรัพย์ โดยเฉพาะในหมู่พ่อค้าแม่ขายที่ทำธุรกิจค้าขาย ก็จะใช้วิธีนี้เพื่อเรียกลูกค้าเข้าร้าน และยังเชื่อว่า เกลือจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปได้ด้วย และหากมีการไปงานศพ ก่อนเข้าบ้านก็จะทำการโรยเกลือ บริเวณทางเข้าบ้านก่อน แล้วจึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้านเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายติดตามมา หรือเวลาที่เรารู้สึกว่าใจคอไม่ดี ตก มีเคราะห์ คนสมัยก่อนมักนำเกลือหนึ่งกำมือใหญ่ๆมาละลายน้ำ จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบเสร็จแล้วนำน้ำเกลือดังกล่าว มาอาบราดให้ทั่ว ตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาด จะอาบสบู่และแชมพูสระผมอีกรอบก็ได้ หรือถ้าจะให้ดี ต้องอาบน้ำมนต์อีกรอบก่อนเช็ดตัว การเผาพริกเผาเกลือเพื่อสาปแช่ง โดยจะเลือกวันที่ฤกษ์แย่ที่สุด กับตัวผู้ถูกสาปแช่ง และทำพิธีนี้ ซึ่งจะต้องรู้วันเดือนปีเกิด และเวลาตกฟาก ของผู้ที่จะสาปแช่ง คนโบราณจึงมักไม่ค่อยยอมบอกวันเดือนปีเกิดกัน และหากคำสาปแช่งส่งไปไม่ถึงผู้นั้น เนื่องจากความดีหรือบุญที่มีสะสมไว้ เปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันตัวเอง คำสาปแช่งก็จะย้อนกลับไปหาตัวผู้ทำการสาปแช่ง พุทธศาสนาจึงสอนให้รู้จักการให้อภัย ไม่คิดอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกัน ส่วนในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้น ก็มีความเชื่อว่า หากเราไปซื้อบ้าน รถยนต์มือสอง ก็จะนำเกลือผสมกับเศษสตางค์ แล้วนำไปหว่านรอบบ้าน รถ เพื่อเป็นการล้างสิ่งที่ไม่ดี ล้างอาถรรพ์ และปล่อยไว้หนึ่งคืน จากนั้นกวาดไว้ใส่ในห่อผ้าขาว และนำไปไว้ที่วัดหรือโคนต้นไม้ใหญ่ การวางเกลือดักทรัพย์ กำลังเป็นที่สนใจ ของหลายๆคน วิธีการก็คือ จะนำเกลือไปใส่ในแก้วหรือถ้วยเล็กๆ ให้เกลือมีลักษณะที่พูนล้นแก้ว เปรียบเสมือนทรัพย์ที่เพิ่มพูน ก่อนจะนำไปวางไว้หน้าบ้าน หน้าร้าน หรือตามมุมของบ้าน ให้อธิษฐานให้ได้ทรัพย์ รับโชค มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา และจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อ เกลือเกิดการละลาย หรือยึดว่าจะเปลี่ยนในทุกๆวันพระ วางชามเกลือไว้สามตำแหน่งนี้ เสริมโชคลาภ ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ย สามจุดวางชามเกลือเพื่อเสริมโชคลาภ หนึ่ง วางชามเกลือไว้หน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านเป็นจุดที่สำคัญของการไหลเวียนพลังงานทั้งดีและร้าย ตามหลักของฮวงจุ้ย เชื่อกันว่าการวางชามเกลือไว้หน้าบ้าน จะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ป้องกันวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาก่อกวน ช่วยให้คนในบ้านอยู่กันอย่างสงบสุขราบรื่น นอกจากนี้การวางเกลือไว้หน้าบ้านยังช่วยดับกลิ่นและไล่แมลงได้อีกด้วย สอง วางชามเกลือไว้ใต้เตียง ตามความเชื่อในศาสตร์ฮวงจุ้ย การวางชามเกลือผสมมะนาวไว้ใต้เตียงนอน จะช่วยป้องกันวิญญาณร้าย และช่วยเสริมโชคลาภ โดยให้นำมะนาวมาหั่นเป็นสี่ส่วน อย่าฝานเป็นชิ้น และนำมาวางบนจาน หลังจากวางมะนาวบนจานเรียบร้อยแล้ว ให้โรยเกลือลงไป และนำจานมะนาวผสมเกลือไปวางไว้ปลายเตียง ด้านบนศีรษะ หรือใต้เตียงนอน หลังจากวางไว้หนึ่งคืนในตอนเช้า ควรทิ้งมะนาวและเกลือที่ใช้แล้ว แต่อย่าใช้มือจับมะนาว หรือเกลือบนจานเด็ดขาด สาม วางชามเกลือไว้ตรงมุมบ้าน บ้านทุกหลังจะมีจุดโชคลาภอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตามหลักของฮวงจุ้ย เชื่อกันว่าการวางชามเกลือไว้ในจุดนี้จะช่วยเสริมโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ธุรกิจการงานราบรื่น คนในครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุข และนอกจากนี้หากวางชามเกลือไว้ทางทิศตะวันออก จะช่วยให้สมาชิกในครอบครัว สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยได้ด้วย ซึ่งหากผสมเกลือ น้ำ และเหรียญลงไปด้วยกัน ยิ่งจะส่งเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้น วิธีการทำ หนึ่ง ใส่เกลือลงในโหลแก้วหรือชาม ประมาณ สามในสี่ส่วนของภาชนะ สอง นำเหรียญหกเหรียญมาวางเรียงบนเกลือให้เป็นวงกลม สาม เทน้ำลงในโหลแก้ว สี่ วางโหลแก้วบนผ้ารอง แล้วนำไปวางไว้ที่มุมบ้าน ข้อห้าม ห้ามปิดปากโหลแก้วเด็ดขาด ห้ามวางไว้ในพื้นที่ปิด เช่น ตู้ ลิ้นชัก เพราะจะทำให้สูญเสียพลังงาน และเมื่อครบหนึ่งปี ควรเทเกลือและเหรียญทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นชุดเกลือ น้ำ เหรียญชุดใหม่ ต้องขอย้ำก่อนนะคะว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น มีทั้งผู้ที่ทำแล้ว รู้สึกว่าตนเองนั้นค้าขายดี ได้รับทรัพย์ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามา บางคนอาจทำแล้ว รู้สึกว่าไม่ได้อะไร บางคนก็คิดว่า ลองทำดูก็ไม่เสียหายอะไร แถมเกลือก็ยังช่วยลดความชื้นภายในบ้านได้ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเลยนะคะ อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือ ถือว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์ โชคดี เข้าบ้านได้ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ คนจีนถือว่า เกลือสามารถแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้ เช่น ถ้าฮวงจุ้ยตรงไหนที่ไม่ดี ก็จะวางชามเกลือไว้ตามจุดๆนั้น และในครัวควรมีเกลือติดอยู่เสมอ เกลือจะช่วยดูดซับเชื้อโรคและความชื้น จะช่วยให้คนในบ้านแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่างๆนานาอีกมากมายอีกด้วยค่ะ เมื่อถึงตรงนี้หลายคนรู้อยู่แล้วว่า สรรพคุณของเกลือนั้นมีมากมาย แต่รู้หรือไม่ว่า เกลือยังมีประโยชน์ที่คาดไม่ถึงอีกมากมาย ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้อีก เช่น หนึ่ง ถนอมผลไม้และลดความขมของผักได้ สอง กำจัดคราบ ป้องกันสีตกบนเสื้อผ้าได้ สาม ช่วยขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ สามารถใช้น้ำเกลือแก้ได้ โดยหากมีกลิ่นเท้าเหม็น ให้นำเอาเกลือไปละลายในน้ำอุ่น จากนั้นก็แช่เท้าไว้ในน้ำเกลือสักพัก สี่ คงความสดของดอกไม้และกำจัดวัชพืชได้ เพียงแค่ใส่เกลือลงไปในแจกันดอกไม้ เท่านี้ก็สามารถทำให้ดอกไม้นั้นคงความสดได้นานยิ่งขึ้น ส่วนใครที่ปลูกต้นไม้ไว้ แต่เจอปัญหาวัชพืช ให้ใช้เกลือโรยไปให้ทั่วบริเวณที่มีวัชพืชอยู่ จากนั้นรดน้ำตามลงไป เพียงเท่านี้ก็จะช่วยกำจัดวัชพืชได้แล้วค่ะ ห้า ใช้ขจัดคราบไหม้บนกระทะและเตารีด สามารถทำได้โดยการเทเกลือลงไปในกระทะ จากนั้นก็ผัดเกลือให้ทั่ว เพียงเท่านี้คราบไหม้ต่างๆบนกระทะก็จะหลุดหายไปอย่างง่ายดาย และ หก ทานแล้วดีต่อสุขภาพ เพราะแร่ธาตุในไอโอดีนที่อยู่ในเกลือ จะกระตุ้นให้ระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น และยังช่วยควบคุมสมดุลในร่างกายได้ดีด้วย และนี่คือประโยชน์และสรรพคุณของเกลือที่มีอยู่มากมาย ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ